เพราะฉะนั้นผมจะดึงน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการศึกษา ทีนี้โอเคแล้วในหลักวิชาการ เราจะทำยังไงให้เป็นโมเดลของโรงเรียนบ้างของโรงเรียนต่างๆนานาทุกคนก็เขียนโมเดลสวยหรูถามว่าโมเดลแต่ละโมเดลใช้งานได้จริงไหมไม่เคยจัดพระป่าเราแต่ก่อนเราก็เป็นโรงเรียนเล็ก นะครับเราใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นตัวขับเคลื่อนเราสามารถสร้างรายได้สร้างมูลค่าจากการดำนาเกี่ยวข้าวปีละ2 ปีละ4 ถึง 5 แสนบาทเอามาสร้างโรงเรียน ดำนายังไงให้ได้ตังค์ คนมาดำนาเหนื่อยก็เหนื่อยแถมเสียตังค์แต่เขาภูมิใจ นั่นคือการน้อมนำนอกจากเราทำกิจกรรมเชิงบูรณาการกับสังคมส่วนรวมแล้วเราจะต้องสร้างหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดในทุกๆหย่อมหญ้าในพื้นที่โรงเรียนของเราด้วย
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์ หลักนำใจ เพื่อใช้ชีวิต ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
บ้านแสนสุขยุค 4G วิถีกล้าแกร่ง ด้วยสามแรงบ้านวัดจัดการศึกษา ชุมชนสร้างรวมรักพัฒนา รู้คุณค่ารักปรัชญาพ่อของแผ่นดิน บ่มเพาะอนุบาลประสานงานคือเป้าหมายหลัก รวมใจพักรักสถาบันไม่ให้สูญหาย นักเรียนพร้อมมีวินัยทั้งใจกาย เพื่อจุดหมายเป็นคนดีของสังคม ในวันนี้บ้านแสนสุขยุคใหม่ สู้ด้วยใจเพิ่มศาสตร์สามภาษา ไทยเขมรภาษาอังกฤษเร่งเรียนพา พร้อมอาสาเปิดอาเซียนสู่มาตุภู บ้านแสนสุขยุค 4G วิถีกล้าแกร่ง ด้วยสามแรงบ้านวัดจัดการศึกษา ชุมชนสร้างรวมรักพัฒนา รู้คุณค่าหลักปรัชญาพ่อของแผ่นดิน บ่มเพาะอนุบาลประสานงานคือเป้าหมายหลัก รวมใจพักรักสถาบันไม่ให้สูญหาย นักเรียนพร้อมมีวินัยทั้งใจกาย เพื่อจุดหมายเป็นคนดีของสังคม ในวันนี้บ้านแสนสุขยุคใหม่ สู้ด้วยใจเพิ่มศาสตร์สามภาษา ไทยเขมรภาษาอังกฤษเล่งเรียนพา พร้อมอาสาเปิดอาเซียนสู่มาตุภูมิ ไทยเขมรเพื่อนคู่คิดรวมพัฒนา ให้โลกรู้ว่าพวกเราพาสู่ความยั่งยืน